ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่ะ
แล้วก็นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ขอบคุณน้องอารันดิสทีวีมาสเตอร์ด้วยผมที่เป็นที่อัปเกรดเป็นผู้สนับสนุนระดับผู้ถูกกล่าวถึงนะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะอ่ะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจากสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีเอ่อป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเวลาอีกสักนิดนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึก ชอบหรืออยากติดตามก็สามารถจะกดติดตามได้ครับผมนะฮะอ่ะ ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าเกิดชอบมากๆอยากดูผลงานผมต่อก็กดติดตามได้ครับผมเผื่อจะได้ดูผลงานผมเพิ่มเติมนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณแอนิเมชันเนี่ยจากช่อง เจ ที เอช ด้วยครับผมนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มารับชมคลิปผมกันจริงๆสักทีนะครับไปเลย
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Tham TV นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปอะไร วันนี้จะคลิปผมนะฮะอ่ะ แจกแล้วก็พาชมของผม map นะฮะอ่ะนี่ก็เป็น map ที่เออ เป็นคนสร้างขึ้นมาผมจริงๆก็ของแบบก็คอยผมมารีวิวหน่อยครับผมนะฮะซึ่งผมก็จะมารีวิว map แล้วกันครับผมนะฮะอ่ะแบบนี้เป็นแบบ command เนาะนะฮะข้างล่างเขียนอยู่ Welcome Tham ที วี Master Tham ที วี Master ครับผมนะครับนี่มี command มาให้หนึ่งอันนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้ เราดูซิว่าเนี่ยนี้เขามีอะไรและเขาทำอะไรกันนะผมนะฮะอะไรเอ่ยอันนี้เป็นบอกวิธีเล่นเนาะ ส่วนนี้จะบอก คนสร้างอันนี้นมสด Channel อะไรเอ่ยมี โมรุคุมะแบบบ้ายนี่ครับผมเอ่อ มิ โซหรือเปล่าไม่มั่นใจถูกไหมขออภัยครับผมนะหมอผิดขออภัยด้วยครับผมนะฮะมิโซ Channel นะแล้วก็มีชัยเอ็กดีแล้วก็ Green Apple ดี เอช นะฮะอ่ะเป็นคนที่ร่วมกันสร้างเนาะนะฮะอ่ะโอเคเนาะ แล้วก็นี้เป็นเหมือนวิธีการเล่นครับผมนะครับนี่ทีนี้อันนี้เหมือนมีของในกล่องครับผมส่งที่ออกมาแล้วกันนะฮะแล้วก็มี น่าจะมีหนูทดลองเนาะนะฮะอ่ะนี่มาแล้วกันอันนี้มี clay อ่ะ แล้วก็มี Nether Quartz นะฮะอยู่นี่มาเกินนะฮะคืนกล่องก่อน โอเคเนาะปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็น skill แล้วก็มีหนูทดลองให้เราครับผมนะครับปึ๊บนี่นะฮะทีนี้ อันนี้ก็คือ map ในส่วนของตัวแบบนี้มีชื่อว่าแบบ skill จักรพรรดิเด็กครับผมนะฮะเป็นตัวละครของเออจากเรื่อง One Punch Man เนาะนะฮะอ่ะซึ่งผมจะลอง เปิด skill ผมปึ๊บนี่ไฟติดแล้วเนาะนะฮะอันนี้เข้ามาน่าจะ work แล้วผมนะตอนนี้ก็ เป็นเวลากลางคืนแล้วผมนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะเออลอง skill skill ออกมาแล้วเนาะนะครับวิธีใช้ครับผมไม่มั่นใจคือไงครับผมนะฮะน่าจะต้องโยนหรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง สิ่งหัวเราะหน่อยละกันนะผมนะฮะอ่ะโอเคครับผมเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยกด Q ครับผม นี่ครับผมเหมือนเมื่อกี้เหมือน skill อะไรไฟใส่วัวตายผู้ชมครับ ปุ๊บนี่เดี๋ยวผมบุคคลที่สามผู้ชมครับโอเคมีอะไรเนาะทีนี้ผมจะลองเสกวัวมาผู้ชมครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะอ่ะโอเคลองใหม่ครับผู้ชมครับ ว้านี่ครับผมเป็นเหมือนการโจมตีครับผมนะฮะอ่ะโอเคต่อมาลองท่าที่สองเป็นท่า Nether Quartz เนาะ ปุ๊บอันนี้เป็นเอ่อ หุ่นยนต์ยิงกราดนะฮะอ่ะโอเคต่อมาที่สามอ่ะคืออะไรครับผม นี่ท่าที่สามเป็นแทงแทงรัวผมครับ อ๋อไม่หุ่นยนต์มากันนี้ครับผมชมฮะโอเค ปุ๊บนี่นะฮะเรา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  เรียบร้อยครับผมนะครับนี่วัวตายครับผมนะฮะเดี๋ยวปรับเวลาตอนวันหน่อยจะเห็นชัดนะฮะอ่ะโอเค อันนี้เล่นไหมครับ พี อี เดอร์นะฮะอ่ะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าเล่นไหมครับมันขอบ โอเคเดี๋ยวผมไม่มีอะไรเมื่อกี้อะไรแบบแบบ เดี๋ยวผมจะปรับเวลาก่อน time set อ่ะ day นะฮะอ่ะโอเค ไปนะครับ นี่เดี๋ยวลองอีกรอบชมครับ นี่แล้วเราหุ่นยนต์ใหม่ผู้ชมครับหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์หนึ่งนะฮะ กด Q คือกดโยนของครับผม นี่ครับผมนะฮะไม่รอดนะฮะเอาเลยว่าเป็นท่าที่โหดมากๆผู้ชมครับ นี่ลอง first person ดูผู้ชมครับ โอเครอบเจ๋งดีอะ ตายซะจะวะเออแต่ว่ารู้สึกว่าราชธานีจะมีข้อเสียคือจะหันหน้าไปไหนไม่ได้นะฮะอ่า โอเคก็มีอยู่สามท่านี้นะฮะแต่ว่ามันก็เจ๋งดีผู้ชมครับผลงานคนไทยนี่ใช้ได้อยู่ผู้ชมครับมาตาม missile อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ของมันบล็อกนะฮะให้เราไว้ในมือเฉยๆครับผมนะฮะอ่ะก็ จริงๆถ้าเกิดออกไปเล่นเซิร์ฟผมว่ามันค่อนข้างเจ๋งนะจริงอันนี้หมาป่าไฟครับผมฟุบจิ้งจอกไฟโจมตีนะฮะ โอเคนี้ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเออแบบนี้ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะเป็นแบบสั้นๆแต่ว่าก็เผื่อใครสนใจก็นั่นแหละ อาจจะมาลองเล่นดูก็ได้ครับผมส่วนแบบมีทิ้งลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบก็ subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย